สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่อง มหาศึกล้างพิภพ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จ้า
กำลังจะมาถึงโลกแล้วทุกคน
จริง
มันติดเครื่อง speed มาถึงโลกเราแล้ว
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันว่าหลัวเฟิงจะต้องเผชิญกับอะไรอีก
จริงนะครับทุกคนแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า และยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณ วี ที วี ครับผมไปจ้า
ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สำนักงานจักรวรรดิขุนเขามังกรดำประจำดาวผามรกตตีกลับคำร้องขอคุ้มครองดาวเคราะห์ของคุณ
ตีกลับ
ถกเถียงกันเรื่องสิทธิ์ จักรวรรดิกำลังทบทวนใหม่
เพราะงั้นตอนนี้ไม่รับคำร้องเรื่องคุ้มครองโลก
กว่าจะได้สิทธิ์เป็นเจ้าของโลกลำบากมากแต่ตอนนี้กลับไร้ค่า
กฎหมายไม่เป็นผล เราก็หมดที่พึ่งสำคัญในการปกป้องโลก คนที่ทำให้เป็นแบบนี้ได้
คงมีแค่สมาชิกราชวงศ์อย่างโบรลินที่ทำได้
ไม่ว่าตัวการจะเป็นใครจากนี้โลกคงเหลือแค่เราที่ต้องปกป้องโลก
ตอนนั้นคุณหมิงอี้มอบดวงดาวชีวิตให้ห้าดวง
หากโลกถึงทางตันจริงๆเราอาจต้องอพยพข้ามดวงดาว
ถ้าจะปกป้องโลกงั้นไปซื้อท่าระดับอวกาศขั้นเก้าไหม
พวกเขาอยู่ในจุดใกล้บรรลุ พอพระเจ้าดินแดนไบโอชิปควบคุมก็ไร้ผล
เวลาเร่งด่วนสร้างความไว้ใจไม่ทันแน่ งั้นเรามาฝึกด้วยกันหาทางใช้ไม้อ่อนชนะไม้แข็ง
อย่างเช่น
สนามธาตุฟันบันทึกข้อมูลการต่อสู้ของทุกคน รวมทั้งไปขาหลัวกับเต๋อเวิน
ไปขาหลัวกับเต๋อเวิน
แม้ว่าจะมีความแตกต่างในระดับของเรา แต่การต่อสู้ของอีกฝ่าย ในช่วงเวลาสั้นๆคงไม่พัฒนามากนะพอที่จะเข้าใจได้ในสามเดือน
ก็คือจะไปศึกษาเรียนรู้
ถ้าสองคนนี้ร่วมมือกันพลังก็จะ ไม่แตกต่างจากนวหลันซานสักเท่าไหร่
เราลองร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งจนกว่าจะทำการโจมตีของพวกเขาได้
คือมันต้องพุ่งชนแล้วเท่านั้นไม่มีทางเลือก คุณเขามังกรดำจะไม่ปกป้อง มันใกล้เข้ามาแล้ว
ไปขาหลัวเขตแดนวายุของนายถึงตอนปล่อยออกมาจะมีช่องโหว่อยู่เล็กน้อยแต่ก็ขอให้ใช้ไประดับอวกาศขั้นเก้าไม่ใช่ผู้ต่อสู้ของเจ้า
บนโลกไม่มีนักสู้ระดับอวกาศด้วยซ้ำอยากทำงานน่าเบื่อนี้ให้เสร็จๆจะได้กลับไปแลกเปลี่ยนกับอาจารย์
นับถอยหลังเวลาถึงโลกอีกหกสิบแปดวัน
ท่านบรรพบุรุษ
หกสิบแปดวันแล้ว
มูลค่าของยานเผ่าจักรกลเป็นรองแค่สัตว์ยักษ์เขาทองในตอนนั้น เพื่อกันพลาด เราไปใต้ทะเลของโลกก่อนดีกว่าพอเราได้ยานแล้วก็จัดการหลัวเฟิง พอหลัวเฟิงตายก็ไม่มีใครขวางการยึดครองโลกสมบัติก็จะได้มาแบบง่ายๆไม่เห็นจำเป็นต้องไป
อย่าประมาทนะคะ
ถูกต้องเป้าหมายของนายก็คือไปฆ่าหลัวเฟิง ส่วนยานเผ่าจักรกลให้เป็นเป้าหมายที่สอง
รับทราบ
อีกไม่ถึงเจ็ดสิบวันโลกพวกนายก็จะไปถึงโลกแล้ว ปฏิบัติการครั้งก่อนๆไม่ระวังจึงล้มเหลวพวกนายห้ามประมาทเด็ดขาด
อาจารย์วางใจได้ผมจะไม่ทิ้งกัน เป็นแค่ดาวฤกษ์ ถ้าพวกเขาพัฒนาหนึ่งขั้นผมจะพัฒนาไปสิบขั้น
เออเก่งจังเลย
ท่านเลิศนะ
ทำไมดูแปลกๆไม่อยากทำตามคำสั่งหรอ อ๋อ ศึกษาเขามันก็ไม่ง่ายเพราะว่าระดับเขามันเก่งกว่า โอ้ย ต้องดูช่องโหว่เขา
ชนะศูนย์แพ้หนึ่งร้อยสี่ครั้ง แพ้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าครั้ง
อีกรอบ
แพ้สามร้อยสี่สิบเอ็ด
มันมีจังหวะที่เราชนะบ้างไหม
โอ้โห
ว้าว
ชนะหนึ่ง
ว้าว
ชนะครั้งแรกแล้ว เราค่อยๆคุ้นชินกับวิธีการต่อสู้ของพวกเขาแล้ว
ชนะสอง
เอ้ยเริ่มเรียนรู้แล้ว
ชนะสี่
จากปริมาณมาเป็นคุณภาพ
แต่ว่า
เจ้าบ้าคลั่ง
ถึงชนะเต๋อวนได้หลายครั้ง
ผู้เดินทางคมทวิน
แต่ก็ยังสู้ไปขาหลวงไม่ได้
นะคะดูเก่ง
ยิ่งสู้พร้อมกันหลายคนความหวังแทบไม่มี
จอมข้างดาบดาบดวงดาวชนะศูนย์
เออเราไม่เคยชนะเขาเลย
เพราะงั้นนอกจากการต่อสู้แล้วเราต้องหาวิธีอื่นด้วย
ท้อใจเหลือเกิน
จริง
เขาทองเหรอ
หรอออกมาแล้วหรอ
เพราะว่านี่ดูมามาอยู่โลกดาวอื่นไงนี่ไง
ใช่ฮัลโหลเขาทอง
เพราะว่ามาอยู่โลกมันแสดงตัวไม่ได้ โอ้อ๋อกินนะเข้าไปให้โตโต ให้พัฒนาระดับ
ฉันควบคุมร่างกายได้ดีขึ้น ร่างสัญญาเขาทอง กับร่างมนุษย์โลก ปรากฏมาพร้อมกันได้ และแยกกันฝึกไม่รวมกัน ตอนนี้ โปรแคริโอตที่เป็นของสัตว์ยักษ์เป็นแก่ชีวิตของฉันแล้ว มันสลับไปมาระหว่างร่างสองร่างอย่างอิสระ หลบซ่อนที่อื่นก็ได้ แค่โปรแคริโอตยังโอเค ต่อให้บาดเจ็บถึงชีวิต ก็จะไม่ตาย
อ๋อ
เลิศ
นายจะเอาเรื่องที่ไม่ตายมาใช้ต่อสู้จริงๆเหรอ ห้ามใช้มั่วซั่วนะ ถ้าระดับยังไม่บรรลุ ก็แทบไม่ได้ผลเฮ้ย
หลังผ่านการต่อสู้ที่โลกในโลก ระดับสัญญาเขาทอง ก็บรรลุถึงระดับเก้า ถ้าบรรลุระดับอวกาศได้ โอกาสชนะไปขาหลัว ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย
เฮ้ย
เย่
ต้องมาแล้วอะเพราะว่ามันยากจริง
คาดว่าจะมาถึงโลกใน เก้าร้อยสิบสี่ ชั่วโมง
ๆเป็นหลัก ชั่วโมงนะ
สิ้นสุดระยะการเดินทาง คาดว่าจะถึงโลกในสามสิบวัน
อีกเดือนเดียว
จริง
ฉันเกือบถึงจุดบรรลุแล้ว ทั้งตัววิญญาณและเคล็ดวิชา ขอเวลาฉันอีกนิดเดียว
มา เริ่มเลย
แผ่นดินโลกในร่างกายจาก เก้าสิบ กิโลเมตร ขยายเป็น หนึ่งพัน กิโลเมตรแล้ว และรอบตัวสัตว์ยักษ์เริ่มเป็นเขตแดนธาตุทอง ล้วนเป็นสัญลักษณ์ของการบรรลุ
บรรลุไปเลย
เออ บรรลุ มีเขาเพิ่มเหรอ
โอ้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ดาวฤกษ์เก้าดวงนี้ประกอบเป็นแก่นแท้วิญญาณนาย รูปร่างของมันกลายเป็นดาวไหลวนแปลว่าร่างสัตว์ยักษ์เขาทองเลื่อนไประดับอวกาศ
ว้าว ยิ่งใหญ่มาก
คาดว่าจะมาถึงโลกในอีก สามร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมง ปะทะไปหาหลัวเต๋อเวินแพ้ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ชนะศูนย์ปะทะไปหาหลัวแพ้ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ชนะหนึ่ง
หลังบรรลุระดับแล้วก็ชนะไปขาดหลัวได้ครั้งหนึ่ง แต่ว่า
เราสู้พร้อมกันสองคนไม่ได้ ยิ่งสู้กันซึ่งหน้า ไม่มีโอกาสชนะเลย
คาดว่าจะมาถึงโลกใน หนึ่งร้อย ชั่วโมง
โอ้โหร้อยชั่วโมง
ก็ วันกว่าๆไหม ไม่สิ
เราต้องเลี่ยง
หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมง
ต้องโจมตีระยะไกลหรือโจมตีหลายคนต่อเนื่อง
ก็อีกแป๊บเดียว
พอจะมีโอกาสชนะ
อาทิตย์หนึ่งโดยประมาณได้
ทุกคน ผมคิดแผนเด็ดได้อย่างหนึ่ง
อ่ะว่ามาครับ
ไปขอร้องใคร ม่วงนี่ไงที่เราต้องสู้ ด้วย แต่เราไม่เคยชนะมันเลย เออเคยชนะหนึ่งครั้ง เฮ้ย หลัวเฟิงโคตรหล่อ มองแบบจ้องจ้องให้มันรู้
แม้จะเจอกันครั้งแรกแต่ฉันต่อสู้กับพวกนายในมิติฆ่าฟันหลายครั้ง ผลลัพธ์คือชนะสองร้อยเจ็ดแพ้ศูนย์ คะแนนไม่เร้าใจเลย ในว่า
บังเอิญจังเราเองก็ท้าสู้กับนายผลก็คือ แพ้ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ชนะหนึ่ง น่าสนใจไหมล่ะ
นายรู้ว่าโอกาสชนะแทบไม่มี ถ้าอย่างนั้น ทำไมยังขัดใจบรรพบุรุษนวดหลันซานอยู่
ก็ง่ายๆเพราะว่าฉันกล้า นายไม่กล้า
เออ
ถึงได้มาถามแบบนี้
นายมันใจถึงแต่ฝีมือไม่ถึง มีแต่ทำให้นายตายเร็วขึ้น
ไว้คาหลัวรู้ว่านายมาจากเผ่าที่ศรัทธาผู้แข็งแกร่ง เผ่าเตาเฟิง นายติดตามนวดหลันซานเพราะนายชื่นชอบความแข็งแกร่ง เพื่อไล่ตามความแข็งแกร่ง แต่ยอมฟังโจรดาวที่รุกรานบ้านของคนอื่น นั่นไม่คุ้มเลย
แค่ระดับดาวฤกษ์แต่ไม่เห็นระดับอวกาศอยู่ในสายตา น่าสนใจ อีกไม่ถึงหนึ่งวัน ก็จะถึงโลกของนายแล้ว คราวนี้นายกับพวกชาวโลกจะต้องชดใช้ในท่าทีที่แข็งกร้าวของนาย
อุ้ยลูกโตแล้ว
โตกันหมดแล้วจริงๆ สอนต่อสู้
คุณลุงครับคุณลุง
คุณลุง
ยานตระกูลนวดหลันซานคาดว่าจะถึงโลกในสามชั่วโมงสี่สิบเก้านาที
มาหวานกันหน่อย
คุณพ่อไปทำงานแล้วนะ อาผิงอาไฮ
ผิงไห่
บิ๊กเบิ้ม
พ่อครับผมจะรอนะ
หลัวเฟิงได้อยู่กับลูกน้อยมาก
จริง
น้อยมาก ลูกเล็กกับลูกโต
แจ้งเตือน แจ้งเตือน ระบบการตรวจจับพบยานระดับ ซี เก้า หนึ่งลำมุ่งหน้ามาทางเรา
อืม
แต่ว่าทะเลยเหรอ
ไปขาหลัวระดับอวกาศขั้นแปด
ค่ะ
ศิษย์ที่เก่งที่สุดของโยหลันซาน โลกภายในร่างกายของสัตว์ยักษ์เขาทอง คำถามเรารู้ว่าหลุมดำ เอ็ม แปดสิบเจ็ด มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ได้อย่างไรคำตอบข้อมูลจากกล้อง อี เอช ที เผยเงาหลุมดำและการบิดของแสงรอบๆซึ่งใช้คำนวณได้
ครับผม
ตัวอย่างตอนต่อไป
ว่า
ไม่ต้องดูไม่ต้องดู
ไม่ต้องดูทุกคน แน่นอนว่าศึกใหญ่มันกำลังจะเริ่มแล้วครับ
จริงทุกคนอีก ไม่ถึง
อี พี หน้าแน่นอน
หนึ่งวันก็คือสามอีกสามชั่วโมงใช่ไหมที่เขาบอกจะมาแล้วจะถึงแล้ว ตอนนี้คือ เราทำได้แค่ น่าจะต้องขุดเขาทองออกมาแล้วจริงๆอย่างที่เราฟังว่า ถึงแม้เราจะไปแบบว่าฝึกซ้อมกับ เขาในสนามฆ่าฟันแต่เราก็เอาชนะเขายากมากจริงๆถึงแม้จะมีหนึ่งครั้ง แต่มันก็ยากมากจริงๆถ้าเทียบกับแบบ
ใช่
ในโลกที่เราจะต้องเผชิญ
และในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้เหมือนในสนามซ้อมอะไรก็ตามอ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย แผนการที่เราเตรียมไว้ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้อง รัดกุมแล้วก็พยายามที่จะทำให้มันเสมือนกับ สิ่งที่เราเตรียมกันไว้ก็แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่า เบื้องไม้มันจะมีอะไรเก็บซ่อนไว้อยู่บ้างอีฝั่งนั้นอะ
จริง
เพราะมันมันดูแล้วมันก็มั่นใจเลยเกิดว่ามันจะชนะ
เขามั่นใจนะเพราะว่าเอาจริงๆด้วยระดับอะ
เขาก็
เขาชนะได้เลยแหละจริงๆแล้วอะเออ
แต่เรามันต้องมีอะไรที่ต้องพลิกเกมสิทุกคน
เนาะ นอกจากเขาทอง แล้วจะมีอะไรอีกไหม
ใช่อันนี้ต้องรอลุ้นแล้วถ้าเกิดเราลุ้นว่าจะจะมีคนโปะอีกหรือเปล่าจะมีคนโปะว่าฝั่งรอยหลัวเฟิงคือเขาทองหรือเปล่า
อ๋อเออก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้คือเหมือนหลัวเฟิงเขาพัฒนาจนมันมี skill ที่สามารถ
อวกาศและ
และแยกตัวเขาออกมาให้มีเขาแล้วก็มีเขาทองได้ด้วย
แบบว่าฝึกไปพร้อมกันได้แล้วก็เขาทองขึ้นมาเป็นระดับอวกาศ
อืมก็พัฒนาแล้วทุกคน
จริง
เดี๋ยวมารอดูกัน อี พี หน้า
อี พี นี้แบบ
ศึกใหญ่มาแน่
ปูเส้นทางศึกใหญ่คิดว่า อี พี หน้าน่าจะเดือดกับการต่อสู้กัน
เพราะว่ามันถึงแล้วมันต้องเริ่มแล้ว
โอ้โหมันเดินทางมาใช้เวลานานเหมือนกัน
นานนานนาน
นะทุกคน
เออแต่เดี๋ยวไปดูกันทุกคนใน อี พี หน้าจ้าว่าจะเจอกับอะไรบ้าง
เจอกันใหม่จ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย